ดีเนาะ มันอยู่ประมาณแสนเท่านั้นดิบ่หลายเด้ จึงบอกว่าการบวชเป็นของที่ทำได้ยาก นี่นี่ก็ยากอย่างหนึ่งแล้ว บัดนี้การที่สิละนิสัยเก่าอุปนิสัยเก่า ที่เคยกระทำมาทางบ้านๆทางโลกโลก ก็เป็นของยากอีกที่หนึ่งฉะนั้น การบวชเข้ามาแล้วถ้าบ่ศึกษาพระวินัย สิให้ศึกษาหยังก่อน เพราะว่าเฮาบ่ได้เอาผู้ผู้รู้แล้วมาบวช เอาผู้บ่รู้ นะฉะนั้นการ เฮ็ดอิหยังที่ผิดพลาดหรือว่าบ่รู้ คนที่บวชเข้ามาทีหลัง ถ้าบ่รู้ก็ให้ถามให้ยอมรับว่าบ่รู้ ถามผู้เพิ่นบวชก่อนจังซี่ แล้วก็ผู้บวชก่อน ก็ต้องศึกษาพระวินัย นั่นแหละจึงบอกว่า นักบวชทั้งหลาย บวชเข้ามาแล้วก็ให้ศึกษาพระวินัยเพราะว่าพระวินัยเป็นเครื่องรักษานักบวชนักบวชต้องรักษาพระวินัย ถ้าบ่มีพระวินัยเลยจะไปหวังว่าทำอย่างอื่นสิได้ เออ ที่เฮาได้ยินได้ฟังได้อ่านมาแล้วนั่นน่ะมันเป็นแค่สัญญาความจำ ความจำว่าแบบนั้นแบบนี้ซื่อๆดอกโสดาแบบนี้อนาคาอรหันต์แบบนั้นแบบนี้ เออแต่ข้อปฏิบัติจริงๆของภิกษุนักบวชทั้งหลาย เออ เฮาบ่ได้ศึกษาส่วนมากสิเอาแต่ยอดมันมาเว้า เออ หลายๆคนที่บวชเข้ามา เออศรัทธาอยู่คือว่าอยากเป็นเหมือนเพิ่น อยากเป็นเหมือนท่านผู้อื่นอยากเป็นแบบนั้นอยากเป็นแบบนี้ เออแล้วก็ไปเอาแต่ยอดมันมาเข้ามาแล้วก็มาถกเถียงกันซื่อๆที่ไหนได้แค่แค่ความจำความเห็นทิฏฐิ เออเลยเอิ้นว่ามานะทิฏฐิว่าเจ้าของเป็นผู้รู้ มานะแปลว่าใจทิฏฐิแปลว่าความเห็นที่มันฝังแน่นในใจมันละบ่เป็น จึงว่าพวกเฮาเว้ากันให้เว้าโดยพระวินัยเด้ คือเฮาบวชเข้ามาแล้วผู้บวชก่อนมันแม่นอายุสิน้อยก็สร้าง ก็ถือว่าเป็นพี ผู้บวชที่หลังมันสิหกสิบเจ็ดสิบก็ช่างเจ้าต้องเป็นน้อง นี่ต่างหาก พ่อแม่เฮาคือพระพุทธเจ้า บ่แม่นพ่อแม่อันเก่าเดี๋ยวนี้นะ นั่นแหละจึงบอกว่าให้ละ อุปนิสัยอันเก่าออก ทุกคนบวชเข้ามาต้องศึกษาพระวินัยเพราะว่าเฮาบ่รู้จักวิธีเฮ็ด เอออันที่ไปจำว่ามรรคผลแบบนั้นแบบนี้ภาวนาเราเห็นนั่นเห็นนี่เป็นนั่นเป็นนี่อย่าเพิ่งเว้า เอาไว้หันซะก่อน เออมาศึกษาวิธีแนวทางมันซะก่อน ศึกษาวิธีแนวทางการดำเนินชีวิตการใช้ชีวิตของภิกษุนักบวช ควรแบบใด เวลาเฮากินข้าวสันข้าวจังซี่ ควรสิพิจารณาอาหารปฏิสังขโยนิโสปิณฑปาตังเพิ่นให้นัยยะมาซื่อๆเด้นั่น เป็นแค่อย่างละหนึ่งนัยยะนัยยะ หนึ่งความเห็น เออว่าเออเฮาสิฉันอาหารนี่เพื่อยังอัตภาพให้เป็นไป เออเพื่อว่าบ่ให้กำเริบโดยความหิวร้อนหนาวหยังก็ว่าไป เพื่อระงับความเจ็บปวดทางกาย เหมาะสมแก่การฝึกหัดปฏิบัติ การอยู่ที่อยู่อาศัยปฏิสังขายโยนิโสเสนาสนังจังซี่ไก่พิจารณาว่าเฮาสิอยู่กันร้อนกันแดดกันเหลือบกันยุงซื่อๆบ่ได้อยู่เพื่อการประดับตกแต่งบ่แม่นสวยบ่แม่นงามเด้ เออจังซั่นล่ะการใส่ผ้าก็คือกันเฮาสิใส่แค่ปิดบังกายกันร้อนกันหนาวกัน แดดกันยุงเนี่ยต้องมาศึกษาข้อวัตรตัวนี้ การเจ็บไข้ได้ป่วยเวลากินยากินเพื่อหยัง จักบ่ล่ะ บ่แม่นว่าไปหาอันนั้นอันนี้มาบำรุงบำเรอเจ้าของไว้บ่ให้มันเฒ่ามันแก่เด้ แค่ว่าระงับดับความเจ็บปวดเวทนาซื่อๆเด้ เวลาจันคันเข่าจังซี่ เออ เกี่ยวกับ เนื้อที่มันเป็นนั่นเฮาต้องฉีกออกให้มันเป็นคำๆผักก็คือกันให้มันเป็นคำๆข้าวโพดมะม่วงบ่แม่นแห่นเอาเด้นี่แหละที่บอกว่าอย่าไปบ่ได้เฮ็ดคือเก่าคือชาวบ้านเขาเฮ็ดกันเด้บัดนี้นะ กินมะม่วงก็เฮ็ดเป็นคำๆคำพอดีล้มปาก บ่แห่นบ่สีก มันถ้าที่เฮาแห่นในมะม่วง สีกขาไก่ตีนไก่สีกปิ้งซีนแห้งเนื้อแห้ง สีกใส่ปากฉีกนี่บ่ได้ผิดอันนี้ นั่นแหละ <coughs> ต้องสันด้วยความระมัดระวังเพิ่นก็บอกวิธีให้เฮาสันด้วยความระมัดระวัง เออการพิจารณาอาหารคือกัน มันลึกล้ำคือหยังนี่เด้อ มันเกี่ยวกันกับความพิจารณาอาหารแบบใดว่าปลาที่มันมีก้าง พุ่นน่ะ มันเป็นธรรมดาเด้อันเพิ่นให้นัยยะมานี่เฮาปัญญาถึงบ่ อาหารนี่ มีก้างหรือเน่าหรือมีแมงหรือ ให้เบิ่งว่า มันสิเฮ็ดให้ท้องเสียบ่ เออหรือว่ามีสัตว์อื่นอาศัยอยู่ในหั้นบ่เป็นควรกินบ่ เออแม้อาหารอื่นๆอันเป็นผัก อันเกิดด้วยรากอันเกิดด้วยเครืออันเกิดด้วยเมล็ดจังซี่ก็ต้องทำการสิ่งนี้สมควรหรือยังเนี่ยเรียกว่าทำลาย เชื้อเกิดทำลายพืช ทำลายเชื้อเกิดให้มีการกัปปิจังซี่นะ <coughs> นั่นแหละ ว่าบ่บ่แม่นว่าเฮาบวชเข้ามาแล้วรู้เลยเด้เก่งเลยเด้บ่แม่นเด้อ ว่าให้ ทุกคนน่ะบวชเข้ามาแล้วให้ศึกษาพระวินัย จึงว่าออกปึ๊บบวชเข้ามาแล้วให้พากันไปอ่านพระวินัยก่อน นะอ่านพระวินัยนั่นแหละเครื่องรักษาเฮาเองเด้เฮาบ่ทันรู้จักว่าอันใดควรบ่ควร อาบน้ำจังซี่ก็ให้นุ่งผ้าอาบเด้ผ้าอาบ ต้องใส่ผ้าอาบตลอดเด้บ่แม่นปลาหำอาบเข้าใจบ่ล่ะ เนี่ย แล้วก็เวลาเข้าพรรษาก็อธิษฐานเป็นผ้าอาบน้ำฝนเป็นวสิกะผ้าอาบน้ำฝนเวลาออกพรรษา ออกเมื่อนั้นอธิษฐาน ปัจจุทรามิออกเมื่อนั้นคือกันเป็นผ้าบริวาร เนี่ย ตัวนี้หลาย หลายหลายสำนักหรือหลายองค์ที่บ่รู้ บ่รู้เด้อตัวนี้เด้อว่าเวลาเข้าพรรษาให้อธิษฐานเป็นผ้าอาบน้ำฝนเวลาออกพรรษาอธิษฐาน แล้วก็ต้อง ทำลายออก แล้วก็มาอธิษฐานเป็นผ้าบริวารเด้อ หลายสำนักก็เด้อบ่รู้หลายองค์ก็เด้อบ่รู้เนี่ยพระวินัยปฏิบัติจริงเป็นแบบนี้เด้ เพิ่นให้นัยยะมา นั่นแหละ จึงบอกว่าควรศึกษาให้ดี แม่นเฮา บ่บ่ไปตลอดรอดฟังก็ช่างมันเถอะแต่ว่าอย่าให้มันผิด นะ เอออย่าให้มันผิดพระวินัยนะ มันเป็นการทำลายตัวเองมันบ่ไปทำลายไผดอกมันทำลายเจ้าของนั่นแหละ เออศาสนาเสื่อมหรือบ่เสื่อมมันบ่เสื่อมดอกเจ้าของนั่นแหละเสื่อมจากว่าล่ะ เออเป็นการถ้าเฮาเฮ็ดหยังบ่ผิดแล้วก็เป็นการสั่งสมบารมีชาตินี้ได้เม็ดมักง่าหนึ่งชาติต่อไปก็อีกมักง่าหนึ่งแต่ว่าชาตินี้ถ้าเป็นการทำลายแล้วทำลายเจ้าของลงไปบักหลายๆนะ จังซั่นแหละ จึงบอกว่าควรศึกษาพระวินัยเวลาคุยกันอย่าไปเอาเรื่องโลกๆมาคุยให้คุยโดยพระวินัย คุยโดยพระวินัยแล้วก็คุยโดยธรรม บ่แม่นเข้าใจว่าเจ้าของรู้เด้หลายๆคนที่เป็นนั่นน่ะ คือไปอ่านไปจำมาจาก ครูบาอาจารย์พ่อแม่ครูอาจารย์องค์ต่างๆจำ ท่านคือว่าจังสันเข้าแบบนั้นเข้าแบบนี้จำเอาเห็นนั่นเห็นนี่สวรรค์นรกล่างว่างแบบนั้นปล่อยแบบนั้นปล่อยแบบนี้ว่าไปเด้ เออเวลาคุยกันกับ บ่ได้เห็นอารมณ์เจ้าของ คุยกันใส่อารมณ์ใส่กัน เออเอาทิฏฐิคุยกันเด้เป็นสั่นเด้เอาความเห็น เออพระวินัยเบื้องต้นยังบ่รู้เลย แล้วมันสิไปรู้เบื้องปลายเด้ได้จังได รู้ก็รู้จำจำมาถกเถียงกันซื่อๆเด้ นั่นแหละจังว่าให้ ระมัดระวัง แต่เฮารักษาต้นมันได้ปลายมันก็ดีคือกันนั่นแหละปลายก็ดีเอง ส่วนมากจะไปฟังมาแล้วเอามาเถียงกันเด้อ บ่เอานะ เฮาฟังธรรม ครูบาอาจารย์แต่ละองค์แต่ละองค์ เออ ส่วนมากสิเอาความเห็นเจ้าของเข้าไปแย้ง บ่ยอมบ่ลงเบิ่งเด้อความโง่เขลาเบาปัญญาของแต่ละคน บ่ยอมบ่ลงแล้วแต่ของได้หยังไปแบกของเขาเจ้าเฮ็ดหยังนั่นเขาเจ้าเว้าประสบการณ์สู่กันฟัง เข้าใจบ่ล่ะอันนั้นไม่จริงเบิ่งดูไปตัดสินล่ะนั่นล่ะโง่คักบ่คน ไปตัดสินไปฮู้อิหยังนำเขา เออเขาเจ้าเว้าประสบการณ์ให้เฮาฟัง เออว่าผมเห็นแบบนี้ผมเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้เขาเจ้าเอาความโสเป็นโสตายมาเว้าให้ฟัง แต่ของมาแบกได้บัด บ่ทันได้เศษเสี้ยวอิหยังเขาเจ้าเด้ บ่แม่นบ่ยอมบ่ลงบ่ลงก็แบกไว้หั่นตัวสิยากหยัง นั่นแหล้ว บอกว่าฟัง ไม่เชื่อเลยทีเดียว บ่ตัดสินยืนยันผิดถูกกับไผ ฟังไว้ก่อน เนี่ย เฮาบ่ขัดแย้งเฮาบ่ยืนยันเฮาบ่ตัดสินเฮาบ่ขัดง้างใดๆทั้งสิ้นแต่ว่าเฮาฟังด้วยความเคารพ บ่มีอิหยังสิ มีค่าประเสริฐเลิศเลอเท่ากับธรรม ฟังไปเถอะ ฟังไปฟังไปบัดนี้ถึงเวลาเจ้าของปฏิบัติไปปฏิบัติไป ไปเจอกับเคยได้ยินได้ฟังมามันเอามาแก้กันเองปั๊บโลดเด้ แต่ส่วนคนที่ขัดง้างไว้ขัดแย้งไว้ปุ๊บนี่บ่รู้ตัวเองเด้เข้าใจว่าเจ้าของรู้ เนี่ย ปฏิบัติแล้วบ่ไปถึงไหนเพราะว่าแบก จักว่าละแบก แบกความคิดแบกแบกที่ตัวเองคิดว่าผิดว่าถูกคือ ไปตัดสินเพิ่นว่าผิดว่าถูกบาดความนั่นความนี้นะ นั่นแหละนะจึงบอกว่าทั้งเบิดนี่ เวลาเฮากราบพระพุทธังธัมมังสังฆัง เวลาอันเฮาก็ทำความเคารพนอบน้อมเออ บ่แม่นว่าเฮารับไหว้ไผเด้เฮาบ่ได้รับไหว้ไผเด้ เวลาคือจังเฮาไหว้พระจังซี่ บ่ได้รับไหว้ไผเด้เขาเจ้ามาไหว้ก็ตาม มีแต่ว่าข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่หมู่เหล่าภิกษุสงฆ์ทั้งหมดทั้งสิ้นตลอดถึงที่สุดแห่งสามเณร มันขนาดนั้นเด้ เขาบ่ได้มีมานะทิฏฐิบ่ได้มีว่าเออกูเป็นอาจารย์กูรับไหว้เขาบ่แม่นเด้สิบอกให้เด้อความบริสุทธิ์ของเฮามันเป็นแบบนี้เด้ ขอความเคารพนอบน้อมของข้าพเจ้านี่จงถึงแด่หมู่เหล่าภิกษุสงฆ์ทั้งหมดทั้งสิ้นจนถึงที่สุดแห่งสามเณร พุ่นเด้มันว่างขนาดนั้นเด้ สามเณรน้อยๆผู้หนึ่งสามารถรักษาสาธารณกุศลได้เด้ นั่นแหละแม้นเขาสิเตะตะกร้อฟุตบอลกินข้าวแลงแกงร้อนก็เป็นเรื่องของเขาเด้ แต่ว่ามานอนเฝ้าสาธารณกุศลประโยชน์ได้นี่แหม เออมันอัศจรรย์บ่ล่ะ เออ ผู้ใหญ่บางคนยังนอนเฝ้าลูกเฝ้าเมียเฝ้าเฮือนเจ้าของซื่อๆเอาทำแม่ มันต้องมีช่วงระหว่างว่างหนึ่งเห็นบ่ เออผู้นี้น้อยๆนี่เอาบวชปีสองปีสามปีก็ช่างสามารถรักษา สิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อโลกได้ตัวเองภาษารักษารักษาเมียรักษาผัว อย่ามาเก่งกันยังว่าด้วยสัน ยิ่งดีถูกยิ่งเหยียดรามนะยิ่งตัวเองยิ่งจมเด้ และจากการฟังธรรม อย่ายืนยันจะตัดสินจะขัดแย้งอย่าเสือเลยทีเดียว ฟังไว้ไปเห็นไปน้อมรับ แต่ว่าบ่แบกเข้าใจว่าล่ะ รู้แต่ว่าบ่แบก รู้รู้รู้ประสบการณ์เพิ่นเด้อแต่ละองค์แต่ละองค์เริ่มต้นแรกแต่หลวงพ่อใหญ่คือพระพุทธเจ้า เออ พุทธเจ้าเพิ่นเว้าประสบการณ์เพิ่นสั่งสมบารมีมาเด้ สุดท้ายเพิ่นก็ถิ่มเห็นบ่ล่ะ เออพระโมคคัลลาพระสารีบุตรเพิ่นก็เว้าประสบการณ์เพิ่น แล้วเพิ่นก็ถิ่มนะทุกองค์ทุกองค์ทุกองค์มาจนถึงสาวกปัจจุบัน พ่อแม่ครูอาจารย์ปู่หลวงปู่บัว เออพ่อแม่ครูอาจารย์ปู่หลวงปู่มั่นจังซี่หลวงปู่เสามานี่เขาเจ้าสะสมเขาเจ้าเว้าประสบการณ์เขาเจ้ามาเด่น เขาเจ้าประสบการณ์มาประสบการณ์มาเจ้าของบ่ทันได้ไปเห็นแนวนั้นบ่แม่นบ่ถูกอันนี้ผิด บ่ตรงกับอันนั้นอันนี้นี่เห็นบ่ล่ะแบกทั้งคู่ แบกทั้งสองเด้จักบ่ ขัดแย้ง แย่งก็แย่งเจ้าของนั่นแหละจริงอ่ะนะ นั่นแหละ คือประวัติหลวงปู่มั่นเพิ่นก็เว้าของเพิ่นมาเว้าเพิ่นมา เออเวลาเฮาปฏิบัติไปเฮาบ่ขัดแย้งเฮาบ่ยืนยันเฮาบ่ตัดสินไปเห็นไปพ้อแบบนั้นเพิ่นแก้แบบนี้ตัวนี้นั่นมันขึ้นมาปั๊บโลดเด้ เออพ่อแม่ครูอาจารย์หลวงปู่บัวเฮา เออเนี่ย เป็นแบบนี้แบบนี้มาฮอดหม้องนี้ปั๊บมันงัดออกแก้กันปั๊บโลดเด้ นั่นแหละถ้าผู้ขัดแย้งสิบ่ฮู้จักหยังเลยแถมซ้ำบ่ได้ บ่ได้ความสงบพร้อม นั่งคิดเอา นั่งคิดยืนคิดนอนคิดไป ต้องแบบนั้นต้องแบบนี้ความสงบเป็นจังซั่นความสงบเป็นจังซี่มันสิสงบหยังมันคาคิด <coughs> มันสิปล่อยอีหยังใดมันคาตัดสิน ปล่อยวางบ่แม่นไปยืนยันตัดสินไผเด้ เออปล่อยลู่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 ทิ่มลู่ทิ่มไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยเด้ เออบาดมันสิได้ใส่มันได้ใส่ดอก นั่นแหละว่าทุกองค์ที่แสดงธรรมเฮาฟังด้วยความเคารพเบิด เคารพนอบน้อมมากๆเลย ขนาดสมัยหนึ่งพระพุทธเจ้าเฮาเสวยศาสตร์เป็นโพธิสัตว์ เออ ไปเล่นสู้กับไปไปไปลักเอาเมียพระราชา จากบ่ล่ะแต่ว่าเวลาลงมาสิลงมาทั้งกกหมากม่วง เออ บัดเพิ่น นั่นที่มันมันสิแจ้งที่บัดตีสี่แล้วตีสี่สิไปหาตีห้าแล้ว พระราชาเพิ่นก็มีเมียหลายเนาะ แต่ว่าพระโพธิสัตว์เฮาไปไปเอานอนกับเมีย พระราชาอีก มันหลาย เออ กำลังสิขึ้นมามันสิแจ้งแล้วเพิ่นสิเตรียมตัวลงมา เออพุ่นอยู่เทิงงาม่วงพุ่นคอยลูดตัวลงมามานั่งพอดีพระราชากับ มันมันฮ้อนเพิ่นออกมานั่งคุยกันอยู่ทางนอก เออบัดนี้เสนาอำมาตย์ผู้หนึ่งเป็นนักปราชญ์บัณฑิต เลยผู้นี้ก็บ่ฮู้ว่าเป็นหยังเกิดความเร่าร้อนกระวนกระวาย เออรู้สึกว่าหยังก็บ่รู้ อ่าเชิญนั่น ท่านอำมาตย์ มหาบัณฑิตแสดงธรรมให้ฟังแหน่ อีกผู้หนึ่ง เออทางนี้เขาก็ยกยกให้ที่สูงได้ยกที่สูงขึ้นมาให้ ให้ อำมาตย์ผู้นั้นผู้เป็นมหาบัณฑิตนั่นขึ้นไปเทศน์ ส่วนพระโพธิสัตว์เฮาอยู่เทิงปลายม่วงพุ่นอยู่เทิงกกม่วงนั่นอยู่สูงๆพุ่นเด้ พอตาเริ่มการที่แสดงธรรมแล้วปึ๊บนี่ขอโอกาสขอโอกาสฮ้องลงมาเบิ่งเอาชีวิตให้ เอาชีวิต มีจักบ่ว่าความผิดมันมันหยังมันต้องประหารเด้ เออแม่นบ่ล่ะเออไปนอนกับนางสนมพระราชาเด้ซั่น มันต้องประหารมีจักบ่มีโทษเดียวเท่านั้นตัดคออย่างเดียว แต่ว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขอโอกาสขอโอกาสเดี๋ยวผมลงมาก่อน พวกนี้บ่ได้รู้เรื่องหยังเด้พระราชานั่งอยู่ที่ต่ำพระราชานั่งอยู่พื้น เอ่อบัณฑิตนั่งอยู่ข้างบนแต่ว่าพวกบริษัท ขโมยใหญ่นี่เห็นบ่จังเทิงพุ่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอโอกาสขอโอกาสลงมาซะก่อน เออเพราะว่าหยังเพิ่นเคารพธรรม เคารพธรรมที่มหาบัณฑิตปุโรหิตผู้นั้นสิแสดง จนลงมาแล้วจังมาเว้าสารภาพเออบ่เป็นหยังดอกเรื่องนี้เอาไว้ก่อนเป็นเรื่องเล็กน้อย พระราชาว่าเว้าสารสารภาพความผิดก่อนเออบ่เป็นหยังดอกเรื่องนี้เอาเป็นเรื่องเล็กน้อยเอาไว้ก่อน เออเชิญมหาบัณฑิตแสดงธรรมเถิด นี่ไหมเคารพขนาดนั้นเด้ธรรมะ เคารพขนาดนั้นแหละ คิดเบิ่งเพิ่นเพิ่นมีความผิดอย่างมหันต์เด่นคือเอาชีวิตใจเด่นน่ะ เออ นั่นแหละจังว่าเพิ่นยอมสละชีวิตเพื่อรักษาธรรมเห็นบ่ล่ะ ขนาดนั้นเด้อว่าเฮาบ่เฮาบ่ขัดแย้งจักองค์เลยผู้ใดแสดงมาก็นั่นเป็นความรู้ของข้าเจ้านะองค์ใดแสดงก็สั่งเฮาฟังเบิด นั่นเป็นความรู้นั่นเป็นความเห็นนั่นเป็นประสบการณ์ของเพิ่น ผิดถูกมันกังรู้อยู่ในข้างในเฮานี่แหละ แต่ว่าเฮาบางครั้งบ่ไปยืนยันตัดสินกับไผคือบ่ไปดึงความผิดความถูกกับไผมาเลยเออ มันเป็นความรู้เขาเจ้าบ่แม่นความรู้เฮา นั่นแหละบอกว่าถ้าฟังธรรมอยากได้ผลดี อย่ายืนยันตัดสินอย่าขัดแย้งอย่าไปเอานำเรื่องเก่าๆเขามา มาเปรียบมาเทียบถ้ามีการเปรียบเทียบอยู่หั่นเจ้าของเลยบ่รู้เรื่องหยังแต่ว่าเข้าใจว่าเจ้าของรู้นั่นแหละหลง หลงตัวเองเต็มที่ มันธรรมดาเด้ และการฟังธรรมมันน่ะ บ่ว่าสิเป็นสามเณรแสดงเฮาก็ฟังคือเก่า เออมันมันสูงกว่านั้นสูงกว่าเบิด เออพระพุทธเจ้าเฮาก็เคารพธรรมเลยล่ะ เนาะ แม่นบ่ล่ะจังซั่นแหละจังว่าเฮาบ่แย้งหยังเลยนั่นเป็นความรู้ความเห็นและประสบการณ์เพิ่นถ่ายทอดออกมา จังว่าแต่ละคนเวลาฟังธรรมให้ตั้งใจเด้อ นิ่งเงียบปิดเสียงโทรศัพท์ไอจามก็บ่ให้มีงวกกระซิบกระซาบกันมุบมุบมิบมิบนี่ข่อยด่าโลดเด้ เออ ด่าโลดเด้ก็บ่ได้สนได้ว่าเจ้าสิเป็นไผใหญ่เพียงใด เนี่ยจึงบอกแต่ละคนแต่ละคนเวลาเข้ามาสู่ศาลาในการฟังธรรมเงียบอย่าคุยกัน เออถ้าจะคุยกับเพื่อนคุยอยู่บ้าน เออบ่ต้องมาก็ได้จังหันจังเพลอยู่นี่บ่มีเพลอยู่แล้ว เออบ่อยากกินแต่บ่เคารพธรรมมันนะ ของที่บ่มาโดยศรัทธาก็บ่เอาโดยซ้ำไปสิบอกให้ และมันขนาดนั้นเด้อ บ่ได้มาโดยศรัทธานี่ก็ยังบ่เอาเลยเด้มันนั่งรู้ในหันแหละ เออผู้นี้บ่นั่นบ่นี่บ่เอาก็แล้วกันนี่มันเป็นขนาดนั้นเด้ คือบ่เคารพธรรมนั่นเอง มาซื่อๆมานำสื่อนำเสียงมานำเขาว่า นั่นแหละจังบอกว่า บางคนมาบ่อยจากหยังบอกว่าปิดเสียงโทรศัพท์แน่พุ่นป้ายบักใหญ่ แต่ว่าบ่มีตานี่ธรรมดาบ่เนาะ บ่มีตาอีหลีเด้ป้ายอยู่หั่นก็มีป้ายอยู่หั่นก็มีเนาะบอกเขาก็บอกจังเสยหั่นแล้วว่าจังใดซั่นมึงสิมาแม่มึงยังโดดเด้ เออมึงสิเฒ่ารุ่นใดบ่ได้สนได้บางหั่นเออจังซั่นแล้วหมู่เขาเสียเห็นบ่ เวลาเฮาฟังธรรมอยู่หมู่เขากำลังตั้งใจพิจารณาตาม ลม สะดุดกึกต่อบ่ได้เลยเด้บ่ธรรมดาเด้ แล้วจังบอกว่าการฟังธรรมตั้งใจเด้ ที่เฮาทุกคนเป็นมาเนี่ยมันสละชีวิตใส่เบิดเด้นี่สละชีวิตได้รักษาธรรมมันธรรมดาเด้อนั่นแล้วพวกเจ้าอาจจะบ่เห็นว่ามันมีค่าเออสู่ผัวสู่เมียบ่ได้เนาะสู่ขี้หมูขี้หมาน้ำคอกง้อขบควายบ่ได้เออนั่นแหละจึงบอกว่าถ้าอยากได้ผลเห็นผลตั้งใจฟังแล้วน้อมเข้ามาใส่ตนเองบ่ได้น้อมใส่ผู้อื่นเด้อน้อมเข้ามาโอ้กูเป็นแบบนั้นกูเป็นแบบนี้กูควรละแบบนั้นกูควรเฮ็ดแบบนี้นี่ที่เป็นมาเนี่ยเป็นถือกูเบิดเนี่ยมันไปหันเด้เออนี่มันกับการได้ยินได้ฟังก็เกิดความคิดความคิดก็เกิดการเห็นว่าผิดว่าถูกก็เห็นความรู้สึกเจ้าของเห็นความที่เจ้าของเคยผิดเคยพลาดแก้ไขดัดแปลงตนเองจ้ะฟังธรรมะธรรมะนี่เป็นเรื่องของตัวเองเด้อบ่แม่นเป็นเรื่องของผู้อื่นบ่แม่นเรื่องผิดเรื่องถูกของผู้อื่นที่เฮาไปยืนยันไปตัดสินฟังธรรมนั่นน่ะเออมันเป็นเรื่องที่น้อมเข้ามาใส่เฮาเองโอ้ยกูเป็นแบบนั้นอีหลีเนี่ยมันก็แก้ไขตนเองนั่นตัวแหละบอกว่าฟังธรรมแล้วน้อมเข้ามาใส่ตัวเองว่าท่านสิว่าโอปนยิโกแปลว่าหยังแปลว่าน้อมเข้ามาสู่ตนการกระทำโดยกายวาจาของเจ้าของในอดีตมันเป็นจังไดพลาดผิดผิดพลาดมาแนวใดแก้ไขดัดแปลงนี่เข้าสู่ปัจจุบันจ้ะและการฟังธรรมเหล่านั้นจึงจะเป็นผลแก่ตนเพราะฉะนั้นฟังสำนักนี้อาจารย์นี่เอาไปทับถมอาจารย์นั่นเด้ผิดอันนั้นเด้อผิดผิดเจ้าของนั่นแหละเข้าใจว่าเจ้าของรู้นั่นแหละบัดนี้เฮาก็รับได้เป็นข้อๆธรรมแต่ละบทบ่เสมอเหมือนกันอ่าบางบางบทบางตอนก็ถืออีกผู้หนึ่งบางบทบางตอนก็อีกถืออีกผู้หนึ่งเด้อบ่แม่นว่าสิเสมอกันทั้งเบิดเออคนเฮาปัญญามันสามระดับนะ ประเภทฟังทีเดียวรู้ก็เลยจะมีประเภทฟังสองเทื่อสามเทื่อประเภทฟังทำฟังบ่อยๆฟังมากๆอีกอย่างหนึ่งเด้อพวกนัยยะยังพอรู้เรื่องอ่ะพวกนัยยะเออให้ข้อคิดเห็นหลายๆเที่ยวหลายๆรอบให้ข้อเห็นอันนั้นอันนี้ความหมายเดียวแต่ว่าเว้าสิบเที่ยวจังเข้าใจได้พวกนัยยะจังซั่น นั่นแหละถ้าถ้าปะทะปรมะยมมาเออรู้จักปะทะปรมะบ่ล่ะ จังซั่นแหละพวกบ่ฮู้จักหยังมาบ่โลโลเลเลโวกโวกเวกเวกอย่ามาเด้เออด่าโลดเด้ข่อยบ่ได้เงืดไปเด้จังซั่นล่ะเอาพอไป